อันนี้ผักขึ้นฉ่ายเด้อ มันแก้นิ่วได้ บ่ว่าสิเป็นนิ่วในไต นิ่วถุงน้ำดี มันแก้ได้หมด วิธีเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ไปเบิ่งนะ ผักตัวนี้นะมีประโยชน์หลายเด้อ แต่มันก็มีโทษนำเด้อ ผู้ชายเฮานะ ถ้ากินหลาย กินในปริมาณหลายจนเกินไปนะ แบบติดต่อกันนะ อาจจะเฮ็ดให้เป็นหมันได้นะ และมันก็จะเฮ็ดให้อสุจินะ น้ำอสุจิลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่บ่เป็นหยังดอก ถ้าเราหยุดกินนะ มันก็จะกลับมาเป็นปกตินะ ภายใน สองหาสาม เดือนนี่แหละ ตัดจังซี่แล้วก็ล้างน้ำเด้อ ล้างน้ำนี่ต้องล้างน้ำเกลือเด้อ เอาเกลือใส่นิดหนึ่ง คนน้ำมันละลายให้เกลือมันละลายแล้วก็เอาผักมันใส่เด้อ ใส่น้ำประมาณครึ่งลิตรนี่แหละ ทีนี้เราสิกรองเอาแต่น้ำมันเด้อ ให้แบ่งดื่มจังซี่เด้อ อันนี้ดื่มตอนเช้า ตอนเช้าจอกหนึ่งดื่มจังซี่เด้อ ตอนเช้าจอกหนึ่ง ตอนแลงจอกหนึ่ง แล้วที่มันเหลือนี่เก็บไว้ตู้เย็นเด้อ มื้อถัดไปก็ดื่ม ดื่มจังซี่แหละ ติดต่อกันอาทิตย์หนึ่ง ผู้ใดเป็นโรคนิ่วน่ะ นิ่วในไต นิ่วในถุงน้ำดีน่ะ ให้เฮ็ดเด้อสูตรนี้